สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้มีรถประหยัดน้ำมันนะครับผมคันนี้เลยเป็นเบนซินไฟฟ้าประหยัดน้ำมันแน่นอนเพราะเป็นตัว hybrid นะครับผมก่อนไปดูรถกันฝากติดตั้งร้านก่อนเลยร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีอยู่คู่ขวาหนองจอกมีนบุรีกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับผมอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมมาไม่ถูกสามารถติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผมเปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นรถสวยๆต้องที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยกับคันนี้นะครับผมคันนี้จะเป็นแบรนด์หลักของเรานะครับผมเป็น TOYOTA C-HR นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด Mid นะครับผมเป็นตัว HV เรียบร้อยแล้วด้วยคันนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้านะครับผมนี่เชื่อไหมว่าตอนนี้สตาร์ทรถอยู่แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเก่งให้ฟังเสียงนะครับผม ไม่มีเสียงเลยนะผมเพราะคันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด Mid นะเป็นตัวเบนซินไฟฟ้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของใบหน้ากันเลยใบหน้าตัวนี้นะผมเป็นใบหน้าฉายาเจ้าชายกบเมืองไทยนะครับผมสีสวยแบบนี้ไปเลยนะครับผมไฟก็นี่ติดครบหมดนะไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะครับผมนี่ ไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวติดครบหมดเลยนะฮะและตรงนี้ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์ด้านหน้าเอามาเลยสี่จุดนะครับผมนี่เลยหนึ่งจุด นะครับผมสองจุดสามจุดสี่จุดตรงนี้นะครับผมระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมมากๆเลยโลโก้ตรงนี้นะครับผมจะมีเป็นสีน้ำเงินที่สวยแบบนี้ไปเลยนะครับผมบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์ของตัว hybrid นะฮะถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะไม่มีนะครับผมตัว hybrid นะครับผมก็จะมีเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของเขาเลยคือ นี่ครับผม หลังคา สีดำนะครับผมนี่หลังคาดำเสาอากาศครีบฉลามนะฮะ นี่กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสี blue sky นะครับผมนี่สีสวยๆเลยนะไม่มีรอยบุบรอยชนแต่อย่างใดเลยโลโก้ hybrid ติดครบ ล้อแม็ก อันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากศูนย์นะครับผมขอบสิบเจ็ดเอาไปเลยนะฮะนี่เลย จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับผมชุดแต่งก็คือสวยๆเลย และตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ในส่วนของมุมอับสัญญาณนะครับผมตรงกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม นี่นะฮะ มือจับนะครับผมก็จะมีเป็นนี่ระบบสัมผัสนะครับผม ถ้ามีกุญแจอยู่ในตัวตอนนี้สตาร์ทรถอยู่มันเลยร้องนะครับผมอ่านะฮะนี่เลยนะฮะมี คิ้วสีโครเมียมแต่งมาให้นะครับผมตั้งแต่กระจกถึงประตูหลังเลยมือจับประตูหลังก็ทันสมัยเหมือนกันนะฮะนี่ นะครับผมตรงนี้ไม่มีนะครับมาตรงนี้เลยนะก็จะคล้ายๆกับตัว อีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมนะเป็นตัว เอช อาร์ วี ตัวนั้นนะครับผมผมแบรนด์ Honda นะครับผมอ่ะตัว C-HR ตัวนี้นะครับผมต้องบอกกันเลยว่าได้มาไฟท้ายที่เป็นตัว C ด้วยนะ นี่ไฟท้ายตัว C นะครับผมไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินติดครบหมดเลยนะฮะนี่ C H R นะครับผม hybrid คันนี้ก็จะได้เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดอีกเช่นเดียวกันพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดกล้องมองหลังมีมาให้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลย นะครับผมนี่ พื้นที่วางของค่อนข้างที่จะวางได้เยอะเลยนะครับผมสำหรับตัว C H R คันนี้นะฮะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูว่ามีอุปกรณ์อะไรให้ไหมแม่แรงอุปกรณ์มีครบนะครับผมนี่ เครื่องอัดอากาศสำหรับซ่อมยางรถยนต์มีมาให้ นะครับ ไฟติดครบนะฮะตรงนี้ อ่าดูในส่วนของโช้ค โช้คเดิมน็อตเดิมนะครับผมไม่มีการคันไขแต่อย่างใดเลย กระจกด้านหลังสวยๆเลยนะครับผมพร้อมกับสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่สามนะครับ นี่เอาไปเลย สวยงามมากคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมไฟฟ้าเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้าก็คือประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผมใครที่ชอบนะในสายแบบว่า อี วี ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่ ใบหน้าสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมกับ TOYOTA C H R หนึ่งจุดแปด Mid คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเป็นตัว HV ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูสองด้านในกันเลยด้านในบอกเลยว่าล้ำมาก นะครับผมนี่นะฮะ นี่ครับผมกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับผมพร้อมกับ cruise control นะฮะ จอกลาง touch screen นะครับผมนี่หน้าปัดนะครับผมไมล์สองแสนห้านะครับผม นี่ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้สวยๆขับได้ทั้งผู้หญิงขับได้ทั้งผู้ชายเลยขับสบายมากมากมาก ขับสบายมากๆเลยนะครับผม อ่ะ มาดูสองของแอร์แอร์คันนี้จะได้เป็นแอร์ออโต้นะครับผม นี่สะดวกสบายมากๆจอกลาง touch screen นะครับผมเบาะเป็นเบาะสีดำ สวยงามมากนะฮะ อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของพวงมาลัยว่าพวงมาลัยได้อะไรบ้าง พวงมาลัยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยปรับโหมดนะครับผมปรับได้จากตรงนี้เลย นะครับผม นี่ นะครับผมนี่ สามารถเลือกได้เลย เพิ่มเสียง ลดเสียง รับสายวางสายได้หมดเลยนะครับผมอ่าส่วนด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ นะฮะ ที่เราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมโหมด นะครับผม นี่นะฮะ เลือกได้เลย นะครับผมพร้อมกับ Cruise Control นะครับผมที่อยู่ทางด้านนี้นะฮะคันนี้จะไม่มี Paddle Shift นะครับผมไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆนะครับผมด้านบนก็ไฟติดครบหมดเลย นะ นี่ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับผมไฟใช้งานได้ปกตินะกระจกด้านหน้าไว้ส่องนะครับผมมีไฟให้ด้วยนะครับผมอ่ะคันนี้นะผมบอกเลยว่า ไมล์สองแสนห้านะครับผมไมล์สองแสนห้าเราบอกให้แบบตรงๆเลยที่อื่นนะครับผมขายหกแสนขายหกแสนเจ็ดแสนกันแล้วนะครับผมแต่ที่นี่ขายเพียงสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับ TOYOTA C-HR นะครับผมนี่ระบบแอร์นะครับผมมีระบบฟอกอากาศเป็นของ Nano E นะครับผมเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมแอร์เย็นมากแอร์สี่ช่องนะครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าได้แอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับผมนี่ หนึ่งสองสามสี่นะครับผมตรงนี้อีกห้านะครับผมแล้วก็หกเจ็ดนะครับผมเจ็ดลูกเอาไปเลยนะครับผมสำหรับ เอส อาร์ เอส Airbag นะฮะ คันนี้ไมล์แท้ๆไม่เคยกลับกอไมล์เลยนะครับผมสวยงามมากๆนะใครที่สนใจอยากจะได้รถสักคันหนึ่งนะครับผมเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็ทนทานเป็นแบรนด์หลักอะไหล่หาง่ายศูนย์มีทั่วประเทศก็ติดต่อมาได้เลยที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง นะครับผมเดิมๆนะฮะ นี่ เดิมๆเลยพร้อมกับพรม C-HR รอบคันนะครับผมคันนี้สวยงามมากๆนะครับผม กับ TOYOTA C-HR หนึ่งจุดแปด Mid นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน hybrid นะครับผมคันนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อตามที่แจ้งไปเลยว่าแทบไม่ได้ยินเสียงนะครับผม อ่าคุณลูกค้า อ่าเดี๋ยวให้ฟัง ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผมแบตเตอรี่ลูกใหม่เอาไปเลยนะฮะนี่ นะครับผม เปลี่ยนให้นะครับผมเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับผมเอาไปเลยให้ไปเลยนะครับผมทุกอย่างเดิมสนิทหมดเลยนะครับผมใครที่สนใจอยากจะได้รถ แบรนด์หลัก นะครับผมทักเข้ามาได้เลยกับคันนี้ TOYOTA C-HR เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด มิตรนะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่เดือนละ เจ็ด แปดพัน เท่านั้นเองนะครับผมผู้ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมที่ช่องทางด้านล่างสำหรับวันนี้น้องกิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ